มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบมากเลยครับ ตอนเช้าถ้ามาวิ่งนะครับ บรรยากาศมันสวยมากเลยครับ ธรรมชาติตอนเช้าๆนะครับ แต่นี่ก็สายละ ถ้าถ่ายตอนเช้าๆไปกว่านี้มันก็จะไม่เห็นหมอกมันลง <coughs> ที่เห็นไกลๆนี่คือดอยช้างมูบ มันลักษณะเหมือนช้างตัวหนึ่งที่ไปแบบ บ้านผมเขาเรียกว่ามูบนะครับ หรือนั่งอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเจอสถานที่สวยๆที่ไหนผมก็จะมาอัปเดตให้ใหม่นะครับ นี่ครับมุมนี้ ถ้าคุณได้แบบมาสร้างบ้านอยู่ตรงจุดนี้นะครับ ผมคิดว่าฟินมากตื่นมาตอนเช้ามากินกาแฟ และดูบรรยากาศธรรมชาติไปด้วย เจ๋งนะครับ เนี่ยโดยเฉพาะตรงนี้เลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวมันมีหลายจุดนะครับที่สวยครับ ถ้ายังไงเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูครับผมครับ เอาตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้สวยมากครับผม สวัสดีครับ